ตัดเลย
พี่กี้ขับรถแข่งกันแล้ว ตัดเลยไปนู้นเลย ไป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 
เอาหมาใส่กระสอบไปเลยแบบอุ้ยระวังมันหัวใจวาย
คนหัวใจวายน่าจะเป็นพี่เปิ้ลนะเมื่อกี้
อะไรกันไกลเพิ่งจะซื้อมาทำไมมันไม่ขุมวะ
มึงโยนหมาทิ้งหลังเลย
หัวล้าน
เดี๋ยวเย็นพี่เอาปรินเตอร์เครื่องนู้นออกมาเออพี่ลืม
พี่เปิ้ลทำไอ้นี่ให้หนูยัง
อืม
<laughs> ประกันสังคมส่งยัง
ประกันสังคมแจ้งแล้ว
ได้บางไผ่ใช่ไหมพี่
ไม่
เกษมราชว่างเหรอ
ไม่รู้รอเขาตอบรับกลับมามันปิดวันหยุดนี่
ยกยกยกพี่ยก เนี่ยพี่ยกอย่างนี้ อืม แต่พี่ดึงอย่างนี้บางทีปาดมือตัวเองนะมัน
เอามีสองใบเหรอ
คมนะไม่ใช่อะไร
เอวยืดป้ายเทพีลูกค้าขา
เปิดไม้อย่าง
ได้ยินใช่ไหม ลีนินบานอีกแล้ว ใครสายเอวยืดลีนินป้ายนี้คือที่สุด ที่สุดของแจ้
อืม
อะไรกันวะ
เหมือนไม่เข้าเลย
อะไรลูกนี้ลูกนี้เป็นอะไรกันสองคน เอวยืดนะคะลูกค้ากางเกงเอวยืดล้วนนะ ได้ยินเสียงไหม
มีเบ็ดหมดป่ะ
ป้ายเทพีตัวรีวิว สองพันหกร้อย บาทนะคะลูกค้าตัวรีวิว สองพันหกร้อย บาทเอวยืดล้วนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีลินินกี่ตัว นะ ลุ้นกันไหมกัวเตมาลา ลูกค้ากัวเตมาลาก็มา
อ้าวทำไมจะปิด
กางเกงเอวยืดนะคะลูกค้าคะแบบคละไซส์
ฮัลโหลฮัลโหล
มาดูลินินลินินลินินเว้ย
อ้าว ทำไมของผมชัดกว่าของพี่
เองเอาของดีๆไปหมดอะสูเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็แย่งลินินพี่เดี๋ยวพี่ให้มึงชู
นี่สวย สวยพี่สวย
เอวยืดนะคะลูกค้ามันจะมีพวกคาโก้ด้วยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดกุหลาบไหม ลูกค้าเขาถามหาแล้ว
คุณหลอดเหรอ
กุหลาบ
คุณหลอดเราเปิดบ่อยมากนะ เอวยืดนะคะลูกค้า ลินินเยอะมากวันนี้เดี๋ยวค่อยๆนับกันเนาะนี่ลินินก่อน
สวยมาก นี่
นี่
นี่นี่ก็เลยนี่
เนี่ยแยกไว้ก่อนแล้วค่อยให้ลูกค้านับทีเดียว
โอ้ยซิมพูวันเจี๊ยบ
กางเกงเอวยืดล้วนนะคะลูกค้าเอวยืดเอวเชือกเอวผูกเนาะ บนแบรนด์นะคะตัวนี้เป็นป้ายนี่ออกขาจ้ำหลายตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็จ้ำนี่ก็จ้ำอีกแล้วเหรอ
เลนิน พิซาร่า
ขาจ้ำเยอะนะนี่ไม่ได้อะไรนะหาลีนินให้พี่ก่อน
ต้นเลนิน สวยมาก
ขาจ้ำใหม่ละเมื่อกี้ก็คาโก้นี่ขาจ้ำใหม่อีกแล้วลูกค้า มีขาจ้ำด้วยรอบนี้ ขาจ้ำคาโก้เมื่อกี้ก็ไปตัวนี้มาตัวอีกแล้ว ขาจ้ำคาโก้อันนี้ผู้ชายใส่ได้เนาะลูกค้าเห็นไหมคะ
แต่ทำไมพี่เอไม่โดนวะ
อ๋อ
ลือของพี่เอ
เมื่อกี้เขาเปิดใช่ไหม
ใช่ ลือของพี่เอเกือบหมดไม่มี
ใหม่ละ คาโก้ใหม่ละ
อันนี้ไม่ก็ค่าจำนี่
ขาจำคาโก้ใหม่ละ
นี่นี่นี่ค่าจำนี่
โปโล ลูกค้ามีขาจำด้วยเหรอ ดู ขาจำใหม่ละ
โปโล
ขาจำด้วยคาโก้ด้วย
ทุกคนน่าจะทราบแบรนด์นี้อยู่ดีนะ
แต่ละกระสอบนะลูกค้าอาจจะแบบมีคาโก้บ้างไม่มีคาโก้บ้างอันนี้หนูเห็นพร้อมพี่เลยนะ นี่ขาจำอีกแล้ว
ดีดีเนาะ
นี่นี่ลินินลินินคาโก้
โอ้สวยนะ นี่
ขาจำอีกแล้ว
ค่าจำสวยมาก
ขาจำอีกแล้วลินิน
นี่แขวน ค่าจำอีกแล้ว
โอ้ลูกค้าทำไมขาจำเยอะอะลูกเนี้ย ลูกนี้ทำไมขาจำเยอะจัง
ลินิน
ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะลูกค้าทรงแบบนี้เป้ายาวๆอย่างเงี้ยผู้ชายใส่ได้เลย
ลินินขาวโป๊ะ ลินินดำ
คือผู้ชายใส่ได้สวยด้วย
ลินินขาว มีเยอะ
ลินินอีกแล้ว ลินินเยอะมากจริงๆแนะนำให้ลูกค้าย้อนดูไลฟ์สดที่แบบที่ผ่านมาได้เลยนะ
มาเฮ้ยเยอะเกินไป
เยอะเกินไปใช่ไหม เนี่ยเอาทีละขาเลยมา
เอาไปชุดหนึ่ง
ค่อยๆโชว์ ลูกค้านับเอา เอาแขนสองแขน
โอเคเอานี้ก่อน
เอาสีขาวสีขาววางคู่กันเดี๋ยวก็คิดว่าตัวเดียวกัน อ่าสลับกัน อ่าลูกค้าลูกค้านับลินินเอาอ่ะไปล็อตแรกไปโชว์ก่อนเดินโชว์นับเลย
เยอะมาก นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเจ็ดตัวนะคะลูกค้าดูผ้าลินินนะลูกค้านับไปเลยนะเจ็ดตัว
นี่ ช้ำๆเลย นะเช็ดตัว
ดึงเลยอ่ะหนูดูไปแล้วใช่ไหมดึงเลย
เฮ้ยทำไมอันนี้สีเหมือนกัน
คนละตัว ลูกค้ามันเยอะมากมันเยอะจริงๆลินินอ่ะ
นี่ก็มี
เฮ้ยแต่ว่าคาโก้กับขาจำก็เยอะด้วยว่ะ รอบนี้คืองงอยู่นะ
เมื่อเช้า พี่เอไม่มีนะ
เมื่อเช้าเปิดพี่เอใช่ไหมไม่มีหรอ
ใช่จะซื้อต่ออยู่ไม่มีเลย ทุกที่มี
ไม่ได้อันนี้คอตตันล้วน
แต่ว่าลินินเยอะมาก
แต่ลินินเยอะมาก
อันนี้จัด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะไปให้ลูกค้าดูก่อนให้ลูกค้าดูเนื้อด้วยเดี๋ยวขี้โกง
สาม อืม
แต่ละกระสอบออกมากออกน้อยไม่เท่ากันกับป้ายเทพีอะเยอะอยู่แล้วนะลูกค้า
มา โชว์
ป้ายเทพีอะเยอะอยู่แล้วนะคะหนูให้ดูทุกตัวอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงค่อยๆดูไปนะคะใครรับนะคะตัวรีวิวเนาะสองพันหกร้อยบาทนะลูกค้า
นี่คาโก้สวยมากลินิน
ลูกนี้มีขาจำด้วยนะ ลูกนี้มีขาจำด้วยดีจังเลย ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายอยู่แล้วเนาะกางเกงขายาวนะลูกค้าเอวยืดใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชาย ทรงสวย
นี่สวย ลายสวยมาก
เป็นผ้าคอตตอนกับลินินนะคะ ลูกค้าสองอย่าง เป็นคอตตอนลินิน สีก็มีพื้นก็มีนะคะเนี่ยออกหลากหลายค่ะไซส์ปกติ
โอ้โห สีฟ้างดงาม
สีฉ่ำมาก ป้ายห้อย
ไหมกิบหอมด้วย
เพิ่งมา
นี่ สีขาวขาวโป๊ะ
ขาจ้ำอีกแล้ว จ้ำไหมออกไม่จ้ำ นี่ของแก๊ปค่ะผู้ชายใส่
โอ้พี่เลนินยังไม่หมดอีกเหรอพี่
นี่โอ้โหรีบไปไหนอะ
โอ้
เพิ่งเริ่มต้น เอวยืดรุ่นนี้ขายดีมากนะพี่นะ แนะนำให้เอาได้เลยนะคะ ดึงยางให้ดูก่อน โชว์ไอที่โชว์ไอที่โชว์เมื่อกี้หมดยัง
หมดแหละ
ไหนมีไหนเอาไว้ตรงไหน
มี ไปอีกที่หนึ่ง
ไปจริงนะ ไม่ขอ
มีมีเยอะ อยู่ข้างล่างอะไม่เยอะ
ล่าง มีข้างล่างเต็มเลยสุดท้าย โชว์ไปก่อนรอบนึงก็ได้ดึงไป จะได้โชว์คอตตอนบ้างเดี๋ยวคอตตอนไม่ได้โชว์
เดี๋ยวเขาน้อยใจ
เออ คอตตอนจะเสียใจโชว์ ไปก่อนรอบนึงไป
อืมเลนิน
ดึงไปหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้โชว์คอตตอนอีก
นี่เลนิน
เนี่ย
น่าใช่
เอาแต่ลีนินโชว์ ดูไปก่อนนะพี่เพราะว่าลีนินเนี่ยออกเยอะ
นี่
ค่อยๆนับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่นะ
อะไรสิบเก้า สิบเก้าคืออะไรสิบเก้า
ที่เก้า
ค่าส่งคิดยังไงครับ
ค่าส่งประมาณสองร้อยค่ะลูกค้าขนส่งเป็นคนเก็บนะไม่ใช่หนูเก็บ ขนส่งเป็นคนเก็บไม่ใช่หนูเก็บค่ะลูกค้าประมาณสองร้อยบาทลูกค้าเข้า <coughs> ตัวรีวิว สองพันหกร้อย บาทกระสอบใหม่นี่แนะนำเหมานะคะรุ่นนี้นานๆมาทีเนาะ พี่เป้ปะ
ใช่
พี่เป้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
พี่เป้ไปไหนอะ สวัสดีค่ะเข้า
โอซีนี่ที่เขา
เห่าเดี๋ยวป้าเตะ
เอายี่สิบพูดไง
อ๋อ อ๋อได้สวยจริงพี่สวยจริงอยู่ในถุงเก็บใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอวยืดจากเลือกพี่ดูด้วยได้เลยค่ะดูได้เลย ลูกค้าใครเอาเอวยืดบอกนะตัวนี้ป้ายเทพีนะคะป้ายเทพีเนี่ยหนูป้ายไวนะไวหน่อยนะ เอ๊ะแอบมีคาโก้หลายตัวเหมือนกันเนาะ แอบมีคาโก้หลายตัวเหมือนกัน
จะแอบมีหรอกมีเยอะเลยอ่ะ
มีมีมาแล้ว
อืม
ถ้าถามรีวิวสองพันหกเหรอ
ใช่ค่ะตัวรีวิว สองพันหกร้อย
รีบแอปเลยจ้าเดี๋ยวไม่ทันเขานะคะเดี๋ยวแย่งกันอีก
ตัวรีวิว <coughs> ตัวรีวิวแนะนำเอาเลยนะเพราะว่าหนูลดให้นะคะสองร้อยเนาะ
อืม
ลีนินเยอะอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงเยอะจริงๆ เอวยืดเอวยางนะคะลูกค้าเอวเชือกเนาะ แขวนได้สองราววันนี้เขาไม่แขวนหมดแล้ว
โอ้ยดู คอตตอนก็สวย
นี่ไม่ดันไม่ดันไปหรอก เขาต้องก็สวยเคพีสวยอยู่แล้ว
ในลม
ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะคะลูกค้าลินิน เสียงไม่มีละเจ็บคอไปหมดหมดไปกับเสื้อยืดเมื่อกี้
นั่นไงบอกแล้ว
แหกปากจ้ะ
ค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆ
นี่ลินินปะเนี่ย ลินินเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ คอตตอนคอตตอน
สวยนะ
หมอบอกเอามาแล้วสองพันแปด
สวยไหม
คือ
อ๋อ
เย็บใส่กระสอบไปนะพี่ด้วย
เรียกอะไร
ซากุระ
เออเอามันใส่กระสอบเลยลูกค้าแถมหมาหมาเห่าอยู่ห้องๆตรงนี้นี่ แถมหมาหนึ่งตัว
พี่พลอยเราจะร้องไห้แน่
ใครหมั่นไส้โสภาเอาหมาไปด้วยนะลูกค้านะ หมั่นมันเหมือนกันนี่ลินินปะเนี่ย
อันนี้แถม
เอช แอนด์ เอ็ม ลินิน งานกระสอบปนแบรนด์นะพี่นะไม่ต้องห่วง
ขาจำสวยมาก
เขามีแบรนด์อยู่แล้วนี่คือหล่นเหรอลูก ช่วยพี่โชว์ได้ไหมอะลินิน
สีลี
ลินินมีทั้งแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับผสมนะอย่างเงี้ยค่ะมันเขียนลินินมันก็จะผสม cotton บ้างเห็นไหมคะ
อ่านี่ก็
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์บ้างลินินผสมบ้างอย่างนี้ลินินผสม
เลนิน
cotton มันก็จะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์มาพี่ไปดู
อันนี้ก็เลนิน
ตัวเปอร์เซ็นต์เอานะ
เลนินขาจำ
อ่ะก็รวมไปดิ ลินินนี่ก็ลินิน ไหนลินิน ลินินดำลินินลาย ให้โสภาเล่นลินินไปคนเดียวนะไม่ไหวแล้ววันนี้
แต่ ไม่อยากเล่นนะเยอะ
เยอะ เสียงได้ เอาลินินเทาเอา เยอะค่ะพี่ลินินเยอะมาก
เยอะมาก
อืม
โอ้ยสีฟ้า
ขี้เกียจอวดเลยอะ
บอกตรงๆคือลินินทะลุข้างกระสอบมาเลย คาโก้บานาน่ารีพับลิกอุ้ยน่ารัก คาโก้ขาจ้ำโทษไหมวันนี้ขาจ้ำกับคาโก้ออกเยอะลูกเนี่ย
มาเลย มีเปล่ามีเปล่ามี
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกลูกนะลูกค้าเพราะว่าบางทีหนูเปิดนะลูกอื่นหนูก็ไม่เห็นจะมีคาโก้ขาจ้ำเยอะนะ
มีเยอะ
ลูกนี้ใครชอบเอาเลยเอานับเลย
นี่ มาอีกแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด
เสียงซากุระดังกว่าเสียงโสภาอีก
แปด
อ้าวเสียงซากุระดังกว่า
เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง เลนินนะคะ
เฮ้ย คาโก้ ให้สุภาพชม
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว สองพันหกร้อย
สองพันแปด
บาทนะคะลูกค้ากระสอบใหม่มีนะคะ สองพันแปดร้อย บาทลูกค้าคาโก้ใหม่แล้ว
นี่เลนิน
คาโก้คือกางเกงกระเป๋าข้างนะ จำปะ ขาจำคาโก้เออวันนี้ออกขาจำคาโก้เยอะแล้วอะ
ไปอีกแล้ว พอเดี๋ยวพอเข้ากันตีนี่
เดี๋ยวหนูบอกก่อนเดี๋ยวลูกค้าไปเปิดมาลูกอื่นไม่เจอขาจำคาโก้เยอะนะเป็นบางลูกนะพี่นะ
แล้วแต่นะ
ใช่เพราะว่า
ลูกลูกเมื่อเช้าก็ไม่มี
เมื่อเช้าเปิดไม่มีใช่ปะ
ลูกค้าเปิดไม่มีมี
ไม่มี
ลูกค้าเปิดมาเช้าลีนินเยอะมากลีนินเยอะทุกลูกจริงๆตัวนี้แต่ว่าคาโก้เยอะมากไม่รู้ทำไมแล้วเนี่ย
แต่เล่นนิน อย่างนี้เลย ชำๆ เพราะว่าคาจำไม่มี
ทำไมไม่รู้
อื้อหือใครเอาลูกนี้ไปคุ้มมากเลย
เออ ใครได้คาโก้ลูกนี้
เลนินด้วยคาโก้ด้วย
เดี๋ยวลินินแล้วเมื่อกี้โชว์ให้ลูกค้าดูยัง
จบในลูกเดียว ใช่สิบสามตัวปะสิบสามสิบสามป่ะ
โทรไปเท่าไหร่สิบสามใช่ไหม
ตัวแล้วไม่รู้ กระสอบหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
โดยปกติอะค่ะ กระสอบเนี้ยจะประมาณห้าสิบตัว
ห้าสิบหกสิบตัวมันแล้วแต่
ถ้าใช่แล้ว แต่เยอะ คือเมื่อเทียบกับป้ายอื่นอะคือป้ายเนี้ยเยอะ แล้วออกทุกลูกนะคะ ออกเยอะทุกลูก พูดอย่างนี้ดีกว่า <coughs> ออกเยอะทุกลูก
ฝ่ายนี้ดังอยู่แล้วฝ่ายเขาดัง
ใช่ มันเป็นป้ายดัง เป็นป้ายเทพ เค พี เทพ มองมองไม่เห็นเลยต้องก้มนิดนึง
อืมสวยมาก
ไม่มีเจ็บหลังไปหมด
ไม่ก็ไม่นะครับ
ใหม่ด้วยสวยด้วยลูกค้านี่สีเขียว อุ๊ย เห็นโป๊ะโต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 ๊ะไม่ได้ตั้งใจ หลวงพ่อคูณ
กำมัดมาตั้งนานแล้วรู้แล้ว
จังหวะรอจังหวะอยู่
<laughs> รออยู่วะอยู่
มันไส้มานาน นี่คือเองแยกไปวะเนี่ย ใช่ไหมเองแยกไว้หรอ
ไหน ไม่ไม่ได้แยกพี่นี่
วางไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพร้อมจะโชว์ก็เอาไปเลยลินินลูกนั้นนี่หน่อย
อันนี้ลินินปะ
อันนี้ไม่ใช่นี่เลยอนปะ
อันนั้นน่าจะเลยอน เนี่ยสวยมาก
มันเยอะมากพี่ คอตตอนค่ะ คอตตอน
รีวิวว่างอยู่นะครับ
<coughs> รีวิวว่างอยู่ค่ะพี่เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งกันอีกเหมือนเมื่อกี้
รีวิวว่างอยู่เอาเลย เนี่ยหาลินินแล้วเดี๋ยวให้พี่นับ แต่กระสอบเนี้ย จะบอกว่าติดคาโก้เยอะมากลูกค้า คาโก้กับขาจำ มาจากไหนไม่รู้มาอีกแล้วขาจำ ใครใส่ขาจำ
เออ
ใครใส่ขาจำ
จำแพงนะจำล้วนแพงนะ
กระสอบนี้คุ้มเลยขาจำกับคาโก้เยอะด้วย
ห้าพันห้าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเจ็ดพันห้า
เหรอ
ใช่ ถ้าจำล้วนอะแพง
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ กระสอบพวกเต็มราวเหรอลูก
เต็มเราอ่ะ
ใช่ อ้าว ได้อยู่โยนไปแล้ว
ลายอยู่ก็ไม่บอก
คอตตอนไม่ต้องน้อยใจ คอตตอนก็สวยนะคะลูกค้า คอตตอนก็สวยนะ เนี่ย คอตตอนก็สวย แต่กระสอบเนี้ยมันพิเศษอย่างหนึ่ง บังเอิญติดคาโก้กับกับขาจ้ำเยอะ
อืม มาเลย
นี่อันนี้คอตตอน เอ้า ตัวนี้น่ารักแขวนให้หน่อยได้ไหมชอบตัว
น่าจะห้าสิบหกน่าจะห้าสิบกว่า
ปกติอะ
มันเราโชว์สามสี่รอบ
<coughs> ประมาณห้าสิบสามสิบห้าสิบตัวมีต้องมี สามสิบห้าสิบตัวต้องมีนะคะลูกค้า ลูกค้านับเอาเนาะ แต่ว่าคาโก้มีด้วย
นี่
เอาไปที่ขึ้นก่อน
หนึ่งสองสามสี่
ใครรับตัวรีวิวสองพันหกร้อย บาทนะคะ
ห้าหก
รับตัวรีวิว สองพันหกร้อย บาท กระสอบใหม่มีนะ
หมดแล้วไม่แฟนหมดแล้ว
กระสอบใหม่มีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อุตส่าห์แชร์ให้ขอบคุณมากเลยนะคะกระสอบใหม่สองพันแปดร้อย
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเอวยืดป้ายเทพีค่ะรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้านี่แบ่งเป็นโทนสีแบบนี้สวยๆเลย สีแบบนี้คุณผู้ชายใส่ก็ได้สีคุมโทนคาโก้ออกดีมาก คาโก้กับแบบขาจ้ำเนาะขาจ้ำที่มันเป็นแบบขาแบบนี้ค่ะ ขาอย่างนี้เลยขาจ้ำอืมออกดี เป็นบางกระสอบนะพี่นะว่าเพิ่งเคยเจอว่าปกติเราก็เห็นเป็นแบบเอวยืดปกติเนาะกระสอบนี้ดันเจอคาโก้เยอะด้วยก็คุ้มไปเลยค่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะฝั่งสีสันเขาก็สวยอ่ะโอเครีวิวว่างขอบคุณค่ะทักหน้าแชทหน้าแชทไม่ได้ทักหลังบ้านก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ